เคยสงสัยไหมคะ บางคนทำงานเก่ง หาเงินเก่ง ไม่ขี้เกียจ ไม่ฟุ่มเฟือยเกินเหตุ แต่ไม่ว่าเงินจะเข้ามากี่ครั้ง สุดท้ายกลับไม่เคยเหลือ เหมือนมีรูรั่วที่มองไม่เห็น เงินไหลเข้าเก่ง แต่ไหลออกเก่งกว่า ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าไม่ได้อธิบายเรื่องนี้ด้วยคำว่าดวงไม่ดี แต่ใช้คำว่า กรรมและเหตุปัจจัย เมื่อเหตุเป็นอย่างไร ผลก็เป็นอย่างนั้น วันนี้เราจะค่อยๆ คลี่ออกทีละชั้น จากพระไตรปิฎก นิทานธรรมบท และคำสอนของครูบาอาจารย์ สายหลวงพ่อชา หลวงพ่อพุทธทาส เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมเงินถึงไม่เคยอยู่กับเรา และจะแก้อย่างไรในทางธรรม คนที่หาเงินเก่งแต่ไม่เหลือ ในทางธรรมจะเรียกว่า อกุศลวิบาก คือผลของกรรมที่ไม่ดีในอดีต ซึ่งอาจไม่ได้ทำให้เราจน แต่ทำให้เราหาได้แต่รักษาไม่ได้ มีเหตุให้ต้องจ่ายออกอยู่เสมอ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ทรัพย์ย่อมเสื่อมไป เพราะเหตุสี่ประการ หนึ่งในนั้นคือ อัปปมาทะในทางผิด คือความเผลอ ความประมาทในชีวิต แม้จะขยัน แต่จิตใจขาดสติ กรรมเก่าที่ทำให้เงินไม่อยู่ เคยโกง เคยเอาเปรียบ เคยเบียดเบียนทรัพย์ผู้อื่น ในนิทานธรรมบทมีหลายเรื่องที่กล่าวถึงผู้ที่เคยโกงเงิน ที่เคยโกงเล็กโกงน้อย ไม่คืนของ ยืมแล้วไม่คืน ค้าขายเอาเปรียบในเรื่องของตาชั่ง ผลกรรมก็คือ ได้ทรัพย์มา แต่ทรัพย์นั้นไม่เป็นสุข หลวงพ่อพุทธทาสอธิบายว่า เงินที่ได้มาด้วยความไม่สุจริต จะไม่มีคุณสมบัติของความอุ่นใจ มันจึงไม่อาจอยู่กับเจ้าของได้นาน แม้ในชาตินี้จะทำงานสุจริต แต่เศษกรรมเก่ายังคงให้ผลอยู่ เคยดูหมิ่นคนจน ดูแคลนคนลำบาก กรรมประเภทนี้ไม่ได้ทำให้จน แต่ทำให้ต้องจ่ายไม่หยุด ในพระสูตรกล่าวถึงการหัวเราะเยาะคนยากจน การดูถูกผู้ไม่มีทรัพย์ ผลก็คือ เมื่อมีทรัพย์แล้ว จะต้องเสียทรัพย์เพื่อชดใช้ด้วยเหตุที่เลี่ยงไม่ได้ เช่น ค่ารักษา ค่าแก้ปัญหาครอบครัว ค่าเหตุฉุกเฉินที่ไม่คาดคิด เคยตระหนี่ ไม่ให้ ไม่แบ่งปัน หลวงพ่อชามักสอนว่า คนที่เงินไม่อยู่ ไม่ใช่เพราะหาไม่เก่ง แต่เพราะใจมันคับ ในทางกรรม การตระหนี่ทำให้จิตไม่รู้จักการไหลเวียน ผลก็คือ เงินเข้าแล้วอึดอัด เงินออกแล้วเจ็บปวด ไม่มีความอิ่มใจ เงินจึงไม่อยากอยู่กับเจ้าของ กรรมปัจจุบันที่ทำให้เงินรั่วโดยไม่รู้ตัว อย่างแรก ใช้เงินเพื่อกลบความทุกข์ หลายๆคนหาเงินเก่ง แต่ในใจมีแผล มีความเครียด ความกังวล ความว่างเปล่า ความกลัว เงินจึงถูกใช้ไปกับการเยียวยาจิตใจในแบบชั่วคราว ความอยากได้อยากมี ความกลัวว่าจะไม่พอ หลวงพ่อพุทธทาสเรียกว่าการเอาวัตถุมากลบอวิชชา ซึ่งจะไม่มีวันเต็ม เป็นคนที่ขาดสติในชีวิตประจำวัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า สติเป็นทางเอก เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย คนที่เงินไม่อยู่กับตัว มักไม่ได้ขาดความสามารถ แต่ขาดสติขณะที่ใช้ชีวิต ใช้เงินโดยที่ไม่รู้ตัว ไม่รู้เหตุ ไม่รู้ใจ แนวทางแก้ไขในทางธรรม ข้อแรก แก้ที่เหตุ ไม่ใช่แค่เงิน หลวงพ่อชาสอนว่า ปัญหาอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่เงิน ให้เริ่มจากซื่อสัตย์ต่อตนเอง ยอมรับว่ามีกรรม ไม่โทษตัวเอง ไม่โทษโชคชะตา เพียงแค่นี้ กรรมก็เริ่มคลายแรง สร้างทานที่ถูกต้อง ไม่จำเป็นต้องให้เงินมากมาย แต่ให้ด้วยใจที่เรารู้สึกสบาย ทานที่ดีก็คือ ให้แล้วเราไม่เสียดาย เราไม่หวังผลที่จะตอบแทนกลับมา ให้เขาด้วยความที่เรามีความเมตตา พระไตรปิฎกกล่าวว่า ทานย่อมเป็นที่ตั้งแห่งโภคทรัพย์ การรักษาศีลเพื่ออุดรูรั่วของทรัพย์ ศีลไม่ใช่แค่เรื่องบุญ แต่คือการปิดช่องทางที่เงินจะไหลออก โดยเฉพาะศีลข้อไม่โกง ไม่เบียดเบียน ไม่หลอกลวง เงินที่ได้มาจะเริ่มอยู่เป็น การฝึกสติในชีวิตจริง ไม่ถึงขั้นต้องนั่งสมาธิเป็นชั่วโมง แค่ให้รู้จักการใช้เงิน ให้รู้ว่าใช้ การจ่ายเงินให้รู้ว่าจ่าย การอยากให้รู้ว่าอยาก หลวงพ่อชาบอกว่า แค่รู้ทันใจก็เปลี่ยน เมื่อใจเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยน การหาเงินเก่งแต่ไม่เคยเหลือ ไม่ใช่คำสาป ไม่ใช่ดวงไม่ดี แต่คือกรรมที่กำลังให้ผล และเหตุใหม่ที่เรายังไม่ทันเห็น แต่เมื่อเราเข้าใจ เราไม่ต่อต้าน และแก้ด้วยสติ ศีล และทาน วันหนึ่ง เงินอาจจะไม่ได้มากขึ้นในทันที แต่ความทุกข์จากเรื่องของการเงินจะค่อยๆเบาลง และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งที่แท้จริง ขอบคุณที่รับชมคลิปกับช่องชีวิตดีๆ Good of Life นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ